เชื่อหรือไม่ว่าประเทศกัมพูชา หรือที่คนไทยมักเรียกกันว่าเขมร เคยถูกขนานนามว่าไข่มุกแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาพถนนที่เต็มไปด้วยรถหรู โรงแรมห้าดาว โรงหนังและไนท์คลับสุดหรู ที่คุณอาจคิดว่าเป็นปารีสหรือโรม แท้จริงแล้วคือพนมเปญเมื่อกว่า หกสิบ ปีก่อน ลองจินตนาการตามนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อกว่า หกสิบ ปีก่อน หากคุณเดินทางมาถึงพนมเปญ เมืองหลวงของกัมพูชา สิ่งที่คุณจะเห็นอาจทำให้คุณตกใจ เพราะเมืองแห่งนี้ไม่ได้ต่างอะไรจากมหานครในยุโรปเลย ถนนกว้างใหญ่เรียงรายด้วยตึกสูงสไตล์ฝรั่งเศส ผู้คนแต่งตัวทันสมัย เสื้อสูทเนี้ยบ กระโปรงบานสีสวยๆ รถยนต์คาดิแลกแล่นไปตามถนน โรงแรมหรูระดับโลก เปิดไฟสว่างไสวรอต้อนรับแขกจากต่างแดน ที่นี่ล่ะค่ะ ที่โลกขนานนามว่า ไข่มุกแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากกัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ผู้นำในเวลานั้น โดยเฉพาะสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ตั้งใจจะสร้างประเทศให้ก้าวทันโลก พนมเปญถูกออกแบบให้เป็นเมืองศิวิไลซ์จนได้รับฉายาปารีสแห่งตะวันออก กลางคืนที่นี่ไม่เคยเงียบเหงา โรงหนัง โรงธนาคาร และไนท์คลับ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงดนตรี ดนตรีเขมรยุคใหม่ ที่ผสมผสานเสียงร็อกแอนด์โรลแบบอเมริกัน เข้ากับทำนองพื้นบ้าน ทำให้ศิลปินเขมรอย่างซินซิซามุตและโรสเซเรโซเทีย โด่งดังไปทั่วภูมิภาค ศิลปะ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ผู้คนจากยุโรปและอเมริกาต่างเดินทางมาเยือนกัมพูชา พวกเขามาเพื่อชื่นชม นครวัดและนครธม ที่เพิ่งเริ่มถูกโปรโมทให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม แต่หลายคนก็อดหลงไหลไปกับเสน่ห์ของเมืองพนมเปญไม่ได้ ลองนึกภาพตามนะคะ นั่งจิบกาแฟในคาเฟ่ริมถนน ดูผู้คนแต่งกายแฟชั่นยุค หกสิบ เดินผ่านไปมา บรรยากาศแทบไม่ต่างอะไรจากโตเกียวหรือปารีสเลยทีเดียว แต่เบื้องหลังความหรูหรา ความขัดแย้งทางการเมืองก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ การรัฐประหารโค่นล้มสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ทำให้กัมพูชาเข้าสู่สงครามกลางเมือง จนในที่สุด ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า กลุ่มเขมรแดง ภายใต้การนำของพลพตได้ยึดอำนาจ พนมเปญที่เคยคึกคัก ถูกบังคับให้ร้าง ประชาชนถูกอพยพออกจากเมือง ศิลปินและปัญญาชนจำนวนมากถูกสังหาร ความทรงจำของความรุ่งเรือง หายไปในชั่วพริบตา ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า คือห้วงเวลาแห่งความโหดร้าย กัมพูชาเปลี่ยนจากไข่มุกแห่งเอเชีย กลายเป็นดินแดนแห่งความทุกโศก โลกที่เคยจดจำกัมพูชาในฐานะเมืองสวรรค์แห่งวัฒนธรรม กลับมองประเทศนี้ด้วยความสะเทือนใจ แม้จะผ่านความมืดมนมา สี่สิบ กว่าปี แต่ว่ากัมพูชาหรือเขมร ก็ยังเหมือนอยู่ในดินแดนต้องคำสาป ภายใต้การนำของผู้นำฮุนเซน ประชาชนในประเทศมีความแตกต่างในฐานะเศรษฐกิจ ช่องว่างระหว่างความรวยและความจน การครอบงำประเทศด้วยสื่อด้านเดียว กลายเป็นประเทศแห่งบ่อนคาสิโนและสแกมเมอร์ จนได้รับฉายาว่า scambodia เรื่องเล่าของกัมพูชา เตือนเราว่า ความรุ่งเรืองและความเสื่อมถอยอาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่ปี จากไข่มุกแห่งเอเชีย สู่ดินแดนสีเทาสแกมเมอร์ แล้วไข่มุกนั้นจะถูกขัดเงาอีกครั้งได้หรือไม่ คงต้องให้เวลาแห่งประวัติศาสตร์ กลับมาย้อนเรื่องราวอีกครั้ง